ปิดตัวรถยนต์นิสสันนาวาร่าแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะตุ้มแล้วก็พี่บอลนะคะ อยู่ที่สยาม Nissan Krungthai เช่นเดิมแล้ว วันนี้มากับตัวรุ่นพิเศษเลยสำหรับรถนาวาร่าที่เราเพิ่งเปิดตัวไป
ใช่แล้วครับ
ค่ะ พี่บอลคะนาวาร่าที่เราเปิดตัวเป็น 2024 นี้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง
รุ่นนี้ครับก็คือเราจะผ่านในเรื่องของมาตรฐาน Euro 5 ด้วยนะครับ ก็คือจะมีตัวกรองเขม่าไอเสียนะครับ เราเรียกว่า PDF
ค่ะพี่บอล
ใช่ ซึ่งตัวนี้ครับก็ทำหน้าที่โดยการที่จะลดคราบเขม่า รุ่นนี้คือ Pro 4X ใช่ไหมครับน้องตุ้ม
ใช่แล้วค่ะพี่บอล อันนี้คือฐานเบรกกระบะเดิมๆของเราก็คือรุ่น Nissan Navara Pro 4X ค่ะ เป็นรุ่น Navara ท็อปสุดของเราเลยค่ะ
แต่ของเรามีคำว่า R4X
ก็เราจะไม่เหมือนใครไงคะพี่บอล เพราะว่าเราเป็น Nissan Krungthai ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถ GTR เจ้าเดียวในประเทศไทย
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเรามี Nissan High Performance Center นะครับ
ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชม Nissan Navara R4X คันนี้กันที่ด้านหน้าเต็มๆว่าเราแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับรถกระบะคันนี้นะคะ มันจะเป็นการเปิดตัวรถยนต์นิสสันนาวาร่าแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะพี่บอล
เพราะอะไรครับ
นอกจากเราได้มาตรฐาน Euro 5 เข้ามาแล้วในปี 2024 นี้
ครับ
กระบะ R4X คันนี้ เรายังปรับปรุงในเรื่องของสมรรถนะของตัวแรงม้า ให้มี power แบบสูงสุดถึง 230 แรงม้า
โอ้
เทียบได้ว่าเป็น
สูงที่สุดเลยนะ
สูงที่สุดในกลุ่มรถตลาดนี้
สุดยอดเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการปรับปรุงในส่วนของสมรรถนะของตัวรถ ในส่วนของความสูงช่วงล่าง เราเพิ่มความสูงให้กับตัวรถคันนี้ไปอีก
2 นิ้วเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเพิ่มความสูงแล้วสมรรถนะช่วงล่างเราเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด นอกจากตอนแรกมันจะเป็นแหนบเดิมๆใช่ไหม
ครับ เรามีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่นะครับ ก็คือติดโช้คอัพเป็นแบบ Profender ซึ่งเพิ่มความสูงให้อีก 2 นิ้วด้วยกันนะครับน้องตุ้ม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงล่างแบบสวยๆกันค่ะ คันนี้แต่งมาแบบแน่นมากเลย และที่สำคัญนะคะ ภายนอกที่เราเห็นกันแบบสวยๆแบบนี้มันจะเป็นการออกแบบด้วยคอนเซปต์ของบาจา มันจะเป็นคอนเซปต์ที่แบบเหมือนรถแต่งสไตล์ที่เขาออฟโรดใช่
ออฟโรดเลย
ซึ่งเราจะเห็นรูปแบบรูปลักษณ์ของมันนะคะ ที่ไม่เหมือนกับ Pro 4X ค่ะ
ไม่เหมือนเลยครับน้องตุ้ม
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยสปอตไลท์นะคะ แล้วก็สปอตไลท์ด้านบน เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดไปเลยดีกว่าพี่บอลว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้ากันไปบ้างแล้วเนาะ
ได้ครับ
ไปเราไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งการตกแต่งนอกจากเป็นสไตล์ออกแบบด้วยของบาจาแล้วยังมีการผสมผสานไปด้วยของนิสสันมอเตอร์ค่ะ เป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานแท้เลย
จากโรงงานโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ก็อย่างแรกด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าจะเป็นแบบเป็นโนนแบ็คสีดำ ก็คือเพิ่มความเงางามแล้วก็ความดุ
ดุดัน
ดันมากยิ่งขึ้นด้วย ของกาดกันชนด้านหน้า
ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกระจังหน้าด้านรถ อย่างเช่นเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าสมมติมีการชนขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวรองรับแล้วก็ซับแรงกระแทกให้ไม่ถึงกันชนด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ
เราได้ความแข็งแรงด้วยนะครับแล้วสังเกตไหมครับว่ามันมีสัญลักษณ์นี่มันเป็นคล้ายๆมุมแมลงนะ
ตัว อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหม มีสัญลักษณ์คำว่านิสสันติดอยู่ด้วย
ก็มี รูปแบบเนี่ยก็ ให้เป็นแบบ R4X ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
ช่วยเสริมแล้วก็เพิ่มความลงตัวให้กับตัวหน้ารถเนาะ
ในส่วนของข้อไฟหน้า ปกติแล้วเนี่ยก็คือไฟหน้าเราเป็นแบบ LED อยู่แล้ว นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะแบบ แท็บล่าด้วย
นะ ก็จะมีลูกเล่นแล้วก็ความผสมผสานตกแต่งให้มันเข้ากับสีโทนของตัวรถ เพราะว่าคันนี้ที่เราเอามาแต่งโชว์เนี่ยจะเป็นสีเทานมนะคะแล้วก็กระจังหน้าเราใช้เป็นสีดำแล้วก็ตัวตกแต่ง
ใช่แล้วครับ
คิ้วขอบ ไฟหน้าคิ้วขอบไฟหน้าตัวนี้ค่ะ
ไฟหน้า
ก็เพิ่ม ให้เป็นสีดำให้เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกัน
ถือว่าสวยงามแล้วก็ดุดันมาก
ใช่ อยาก present อีกอันหนึ่งเรามีสติกเกอร์ค่ะ เมื่อพูดถึงรุ่น R4X แล้วนี่สติกเกอร์ฝากระโปรง เห็นไหมคะ
โอ้
สติกเกอร์ฝากระโปรงของเราก็ยังเป็นสัญลักษณ์คำว่า R4X นะคะ
R4X
และก็ฟอนต์แบบก่อนเลย คือคำตัว R เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น R ที่มาจาก GTR
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ที่มาจาก GTR
ใช่ค่ะ เป็นฟอนต์เดียวกันเลยสัญลักษณ์จาก GTR ซึ่ง Nissan Krungthai เราสามารถจัดจำหน่ายนิสสัน GTR ได้เจ้าเดียวในประเทศไทย เราเลยใช้คำว่า R ขึ้นมาเป็นตัวรุ่นพิเศษของเรานั่นเอง
โอ้สุดยอดครับ
ค่ะ พี่บอลมาต่อไป เรามาดูด้านข้างกันก่อนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นนี่ยังเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของนิสสัน
อันนี้เป็นชุดแต่งแท้นิสสันเลยนะครับอันนี้คือจะเป็นแท็บล่าเหมือนกันนะครับอันนี้เรียกว่า
แท้อยู่นะคะ
เป็นลายแท็บล่าตกแต่งตรงซุ้มล้อ
ค่ะ
นะครับ
ข้ามไม่ได้ค่ะสำหรับล้อ นี่เลย R4X ของเรานั้นปกติเดิมๆ Pro 4X เป็นยาง All Terrain ถูกไหมคะ
ใช่ครับขนาดขอบ 17 นิ้ว
ถูกต้องไม่ค่ะ ตัวนี้ของเราก็ 17 นิ้วเช่นกัน
อ๋อ
17 นิ้วของเราแต่เราเพิ่มอะไรรู้ไหมคะ จากยางเดิมๆของเราจะเป็นยาง 255 65 R17 ค่ะ
6 ครับผม
แต่คันนี้เลยใส่มาแต่งมาไม่ว่าจะเป็นตัวยางนะคะ จะเป็นของ Toyota เราใช้เป็นรุ่น RT
โอ้เป็นรุ่น RT เลย
ใช่แล้วสเปคนี่คือแบบดีมาก
มันสมบูรณ์แบบ
ถูกต้องอ๋อลืมพูดไปสำหรับตัวยางที่เราเพิ่มมาขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็น 265 R70 เป็นขอบ 17ยาง 17 เหมือนกันไซส์ 17 เดิม
โอ้
แต่ด้วยความที่เราได้ RT ขึ้นมาเพิ่มสเปคมากกว่า All Terrain ก็คือความนุ่มความเงียบของตัวยางค่ะ
อืม ก็คือออฟโรดก็ได้
ถูกต้องจะวิ่งในเมืองนอกเมืองเหมาะสม
ใช่ ก็เหมาะสม
ลูกค้าจะไปลุยเขาลุยป่าได้หมดทุกสมรรถนะ
โอ้
นี่ที่สำคัญชุดนี้ค่ะ อยากแนะนำมากสำหรับล้อแม็ก นี่ค่ะ อันนี้เป็นของKMC
อ๋อของยี่ห้อ KMC เลย
ใช่แล้ว
เจ๋งมากเลยนะครับอันนี้คือออฟโรดแบบสมบูรณ์แบบเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็สวยไหมลงตัวดีเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ นี่ค่ะ เห็นไอ้นี่แดงๆไหม ข้างในแดงๆ
โอ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพค่ะ
อ๋อ
ที่เราบอกไว้จะเป็น
Profender
ใช่
ใช่ครับ
แบบนี้สำหรับช่วงล่างเลยนะคะพี่บอลก็จะมีการเปลี่ยนทั้งโช้คอัพ เปลี่ยนแหนบ ของ Navara R4X คันนี้เนี่ย รวมแล้วเบ็ดเสร็จรวมล้อรวมยางรวมทุกสิ่งอย่าง แค่แสนกว่าเท่านั้นค่ะ เราจะได้รถแบบสไตล์แบบนี้สวยๆไปเลย
โอ้ ก็คือแต่งครบเลย
ถูกต้องค่ะ
นี่
สปอตไลท์ค่ะ
อันนี้คือสปอตไลท์บาร์
เข้าป่า
โอ้ลุยป่าได้เลย
ใช้อันนี้เลยค่ะ เรามีให้สองข้างนะคะ เปิดปิดเป็นไฟสีเหลือง
เป็นหลอด LED
LED ค่ะ
โอ้เจ๋งมากเลย
ใช้งานยาวนานทน
แต่ยังไม่หมดนะยังมีหลังคาด้วย
นี่พี่บอลอยากจะปีนขึ้นไปให้ดูมากเลย ตัวสปอตไลท์ที่ติดที่หลังคานะคะ ก็จะเป็นสปอตไลท์แบบ LED เช่นกัน
โอ้เจ๋งมากเลยครับ
แล้วก็ ยาวพาดแบบทั้งหลังคาเลยซ้ายไปขวา
ก็คือออกแบบมารองรับกับแหลกหลังคา
ถูกต้อง rack หลังคาเดิมๆเราเป็นสีโครเมียมถูกไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะ เราก็ทำให้
เป็นสีดำเนาะ
ถูกต้อง
ออกแนว piano black เลย
ถูกต้องค่ะเพราะว่า
ก็รองรับกับกระจังด้านหน้าเลย
ใช่แล้ว แล้วก็เราจะทำการติดตั้งตัว วางสัมภาระ ด้านหลังเอาไว้ ถ้าเราเข้าป่าเข้าเขาก็เอากระป๋องกระเป๋าของสัมภาระเราเต็นท์เตินวาง
วางด้านบนได้เลย
ได้หมดเลย
ก็ทีนี้ออฟโรดก็สมบูรณ์แบบมากๆเลย
ใช่สำหรับคันนี้พี่บอลยังไม่หมดนะ ดูข้างๆเห็นไหม
อุ้ยด้านข้าง
ก็ติดตั้งเบ้ากันรอยมือจับมา อันนี้จะเป็นของนิสสันแท้มาเลยค่ะ
อันนี้ครับก็จะเป็นกันรอยมือเปิดประตู
ใช่
มีให้4ชิ้นเนาะ
4 ชิ้นค่ะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะก็คือจะเป็นลายแท็บล่าด้วย
ถ้าให้แล้วจะขาดข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่ได้ไง เพราะประตูมี4 บานพี่บอล
อ๋อใช่ใช่พี่ลืมไปว่ามันมี4บานเนาะ <laughs> แต่ยังไม่หมดนะครับน้องตุ้มก็
โอเคเนาะ <laughs> นี่ สติกเกอร์
ตรงประตูสวยมากเลย
เราออกแบบมานี่คือแบบ
เป็นแรปสติกเกอร์เนาะ
ถูกต้อง และสติกเกอร์นี่คือแบบเรียบเนียนมาก
ก็คือ
สวย
ให้รู้ทันทีครับว่านี่คือ R4X
ถูกต้องค่ะ สติกเกอร์ด้านหลังเราก็ติดมาเป็นสัญลักษณ์คำว่า R4X เพราะเราบอกแล้วว่าในเมื่อเราอยู่นิสสันKrungthai ขาย GTR ได้
ซึ่งเป็น N Nissan High Performance Center โดยตรงนะครับ
สเปค ถูกต้องค่ะ
ก็ มีสัญลักษณ์บอกให้รู้ทันทีเลยครับว่า เราคือ นิสสันKrungthai
ถูกต้องค่ะ เราเป็นผู้จำหน่ายที่สามารถขายรถ
GTR เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ มาดูด้านหลังกันต่อค่ะพี่บอล สำหรับด้านหลัง อันนี้ก็ จะเป็นสเปคแบบเดิมๆของเดิมๆใช่ไหมคะ
ครับ
เราติดตั้ง ชุดครอบฝากระโปรงท้าย
อ๋อ แผ่นปิดด้านท้ายแท็บล่าเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นของแท้
อันนี้ก็จะ ของแท้จากนิสสันเช่นกันค่ะเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง
ของแท้จากนิสสัน
แล้วก็ยังไม่ลืมสัญลักษณ์คำว่า R4X ของเรานั่นเอง
โหเจ๋งมากเลยครับ
มีแล้วต้องมีให้สุดค่ะสำหรับนิสสันKrungthai นี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นชุดครอบไฟท้าย
ท่อไฟท้าย
นี่ก็ติดตั้งมาจากนิสสัน
ก็จะเป็นแท็บล่าเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้ว เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้
ที่เห็นนะครับก็เป็นอุปกรณ์แท้นิสสันเลยนะ
ใช่แล้ว อุ๊ย อีกอันหนึ่งอยากบอกพี่บอลก้มลงไปดูข้างล่างค่ะ ข้างล่าง
คืออะไรครับคืออะไร
ไปดู เห็นไหมว่าท่อเราอะไรกลมๆดำๆน่ะนะ สวยปะ
โอ้ ครอบ เป็นลายแท็บล่าเลยครับน้องตุ้ม
ใช่ไหมสวย นี่นี่นี่ สวยงามมาก อันนี้ได้ไปชุดช่วงล่างนะคะ ติดให้เลย
เจ๋งครับ
ไปดูข้างล่างกันต่อค่ะ อันนี้โช้คอัพที่เราติดตั้งไปชุดนี้จะเป็นชุดสีแดงนะ สำหรับชุดสีเนี่ยมีเลือกได้นะจ๊ะ
ก็คือลูกค้าเลือกได้นะว่าต้องการโช้คช่วงล่างโปรเฟนเดอร์แบบไหน
สีอะไร ใช่ ถูกต้องค่ะ
สามารถเลือกลายเลือกสีได้
เรามีให้เลือกได้ ติดตั้งให้พร้อมออกรถกับที่นี่เลยสำหรับนิสสันKrungthai
โอ้เจ๋งครับเจ๋งครับ
และสำหรับ 2024 นี้นะคะ นิสสันนาวาร่าของเราเนี่ย นอกจากจะมีการปรับเครื่องยนต์ให้เป็นมาตรฐานของ Euro 5 แล้วภายในยังมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเปลี่ยนอะไรบ้างคะพี่บอล
อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าเนาะคอนโซลด้านหน้าก็คือจะเป็นวัสดุแบบ soft touch ก็คือเย็บเดินตะเข็บด้ายสีแดง ให้รองรับกับเบาะหนังที่มีสัญลักษณ์คำว่า R แล้วหน้าจอเรานะครับก็ได้หน้าจอขนาด 9 นิ้ว
เหมือนเทอร่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ซึ่งหน้าจอ 9 นิ้วเนี่ยเราก็ได้ในเรื่องของมีระบบการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย น้องตุ้มสังเกตไหมครับว่าคันเกียร์เนี่ย
อ๋อ
เราจะได้แบบเทอร่าเลย
ใช่ไหมมันเปลี่ยนไปจากนาวาร่าเดิมสวยขึ้นค่ะแล้วก็ดูลงตัวคือนอกจากมีความสวยดุดันแล้วก็ยังมีความนุ่มนวลของภายในให้เราได้แบบ ได้มี feel แล้วก็มีอารมณ์ในการใช้งานรถคันนี้ดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะกับนิสสันนาวาร่าคันนี้ที่เราพาไปดูกันนิสสันนาวาร่า R4X
สวยมาก
สวยใช่ไหมคะพี่บอล
ครับผม
คันนี้นะคะเราจะทำการออกแบบนิสสันกรุงไทยเราทำการออกแบบมาเพื่อรองรับกับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถกระบะที่มีสมรรถนะสูงไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ทำให้มีแรงม้าสูงขึ้นถึง 230 แรงม้าใช่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกนะคะที่ออกแบบมาด้วยคอนเซ็ปต์ของบาจา
230 แรงม้าด้วยกัน
สวยโดดเด่นแล้วก็ใช้งานได้ทุกพื้นที่
ถือว่าเจ๋งมากเลยครับน้องตุ้ม
ค่ะพี่บอล และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถกระบะอยากดูอยากชมตัวจริงมาดูว่าของที่เราแต่งไปนั้นคุณภาพดีแค่ไหนมาสัมผัสกันได้ที่สยามนิสสันกรุงไทยค่ะพี่บอล
ใช่แล้วครับ เผื่อว่าเราเห็นในคลิป ผมมานะแล้วก็น้องตุ้มเนี่ยยังไม่ชัดเนาะยังไม่ถูกใจ
ใช่แล้ว
เรามาดูรถตัวจริงได้นะครับ ที่นิสสันกรุงไทย
ถูกต้องค่ะ
อยู่ตรงรามอินทราปากซอย 20 นี่เอง
ถูกต้อง
หรือว่าขึ้นรถไฟฟ้ามานะครับ ก็ลงตรง
ลง สถานีมายาลาบค่ะพี่บอลใช่แล้ว
ไมยราบนั่นเอง ครับผม
ก็ถ้าสนใจนะคะติดต่อหาตุ้มค่ะหาพี่บอลค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะถ้าสนใจก็ยังไงก็ติดต่อมาหาเราได้นัดทดลองขับรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆเรายินดีบริการแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ